และถ้าใครที่มาโตเกียวในช่วงมีนาคมและอยากชมซากุระก่อนใครต้องที่นี่เลยค่ะ
ชิโออิริปาร์ค
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะที่นี่เขามีซากุระสายพันธุ์ที่บานเร็วกว่าถึง สาม สายพันธุ์เลยทีเดียว
ซึ่งปกติแล้วถ้าใครอยากดูซากุระที่โตเกียวต้องมาในช่วง week แรกของเมษายน
แต่ถ้าใครเผอิญมาเดือนมีนาคมแล้วแล้วก็อยากดูซากุระก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการลงที่สถานีมินามิเซนจู แล้วเดินต่อไปยังสวนชิโออิริปาร์คเนี่ยราวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็เรียกรถแท็กซี่ไปได้เช่นกัน
โดยที่คุณจะเจอซากุระหลากหลายสายพันธุ์ที่บานก่อนสายพันธุ์หลักนะคะ เช่นซากุระสายพันธุ์โอกัง สายพันธุ์โยโกะ และสายพันธุ์คาวาสึก็จะเริ่มบานตั้งแต่ต้นมีนาคมแล้วค่ะ โดยที่สายพันธุ์หลักอย่างโซเมอิโยชิโนะก็จะบานในช่วงปลายมีนาคมถึงต้นเมษายนนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าใครมาช่วงมีนาคมแล้วมาที่นี่คุณจะเจอซากุระที่บานแล้วทอดยาวเรียงรายริมแม่น้ำซูมิดะเลยค่ะ โดยที่เส้นทางเดิน walking court นี้นะคะ จะยาวประมาณ สาม กิโลเมตรเลยทีเดียว ในจุดนี้นะคะจะถ่ายเห็นโตเกียวสกายทรีด้วยค่ะ ที่ชิโออิริปาร์คที่นี่ไม่ใช่แค่ต้นซากุระต้นเดียวนะคะ แต่เขาเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำซูมิดะ จะมีลานหญ้ากว้างๆเลยค่ะ มีจุดนั่งพัก มีสะพานเล็กๆ มีลู่ทางวิ่ง มีทางปั่นจักรยาน ซึ่งเป็นทางเดียวกันนะคะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติอยู่รอบตัวเลยค่ะ ที่นี่จึงเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่อยากมาจิบกาแฟ มาเดินเพลินๆ หรือมานั่งเล่นปิกนิกกับเพื่อน หรือจะมาสวีทกับแฟนก็ได้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นธรรมชาติอยู่ใจกลางเมืองที่แท้จริงเลยค่ะ แนะนำว่ามาช่วงเช้าๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเช้า แนะนำให้มาช่วงเย็นไปเลยนะคะ รับรองว่าถูกใจสาวๆสายคอนเทนต์แน่นอนค่ะอ้อและอย่าลืมแวะซื้อกาแฟ ซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อต้นสถานี ติดไม้ติดมือเอาใส่กระเป๋ามาด้วยนะคะ จะได้เอามานั่งปิกนิกฟินๆ ใต้ต้นซากุระ ใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพัก สักประมาณชั่วโมง ถ้าอากาศไม่ร้อน ก็ฟินสุดๆเลยค่ะ และถ้าใครที่มาเดือนมีนาคมแล้วอยากชมซากุระก่อนใคร เบลแนะนำที่นี่เลยนะคะ ชิโออิริปาร์คค่ะ
สวยอ่ะ เออ แล้วก็มีคนปิกนิกกันจริง ๆ ด้วยอ่ะ
คือเรานั่งนี่ใช่ไหม
เอาไง แต่ไม่เขียวเลยนะ เออได้ อ่าอ่า นั่งตรงชายโคนต้นไม้ตรงเนี้ย
เออ
ได้นะ
เออ
เออ เพราะว่ามันมีทางที่วางของเอ่อขาตั้งกล้องด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเบลขอเดินไปดูตรงนู้นหน่อยนะ เพราะว่าตรงนู้นมันเหมือนจะเขียว ทุกคนเหมือนเหมือนต้นไม้ปลอมเลยอ่ะ อืมถ่ายย้อนแสงนี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนคือทางมันยาวมันยิ่งใหญ่มากนะคะ เออ park เนี้ยค่ะ Shiori Park ปะ
เออชิโออิริ
เออ Shioiri Park นะคะ
จุดที่เราไปก็คือข้อดีคือมันจะได้เห็นสกายทรีแต่ว่าต้นไม้ที่ซากุระบานอาจจะน้อยไปหน่อย
ชัดเจน อาจจะน้อยใช่ อ๋อ ต้องเข้าทางนู้นนะคะ
เข้าทางนี้
อ๋อ
แต่จุดนี้คือคู คูคู
สุดๆ สุดๆ สวยด้วยเนี่ย
เออ
ดูดิ เนี่ย
ใช่
โอ้ โอ้โหแล้วแดงตรงนี้แดงเข้มแดงชัดเลยพื้นเนี่ย
แต่ว่าคนก็จะเยอะหน่อย เออ
อืม คือนักท่องเที่ยวเวียดนามเยอะมากเลย แล้วก็ล่มด้วย นะคะ โอ้โห นี่คือเป็นสวนที่คิดว่าต้องเดินให้ครบจริงๆก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปนะ อ๋อ นี่ไงสะพานนี้ไง
อืม
อ๋อ แล้วก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยพนิดดู
เออ
โอ้โห คือมันก็น่าถ่ายรูปจริงๆอะค่ะ เพราะว่าอุโมงค์ตรงกลางทางเดินนี่คือใช่เลยอะ เดี๋ยวเอาสักนิดสักหน่อยละกัน
ไหนไหน
เดินเล่นตรงเนี้ยคิดว่าสวยมากนะคะ ตรงกลางเนี่ย โอ้โห ห้อยเข้ามาอย่างนี้เลย ดูสิคะทุกคน อื้อหือ อืม ดูตรงกลางเนี่ย เป็นอุโมงค์ซากุระแบบนี้เลยอะค่ะ นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะ เยอะมากทุกคน คือดิฉันไม่รู้จะเบลอยังไงนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติดิฉันขออนุญาตไม่เบลอไปเลยนะคะ แค่นิดเดียวเอง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ